ผมเริ่มต้นชวนดูหนึ่งเรื่องท่อน้ำเลี้ยงกัมพูชา วันนี้มีการให้สัมภาษณ์นะครับที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมโดยทางกองทัพเรือพลเรือตรีจุมพลนาคบัวเป็นโฆษกศรชลนะครับท่านพูดถึงกรณีที่มีมติในการกำกับดูแลน่านน้ำโดยเฉพาะการขนส่งสินค้าพลังงานว่าเราได้ดำเนินการตามอธิปไตยของรัฐชายฝั่งและอธิปไตยที่สอดคล้องกับอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลและเพื่อความปลอดภัยของผู้ดำเนินกิจกรรมทางทะเลสิ่งที่เน้นย้ำคือยานพาหนะที่ ดำเนินอยู่ในทะเลเราจะดูกิจกรรมต้องสงสัย เรือที่ไม่ได้ปฏิบัติตนเป็นที่สงสัยหรือไม่ได้มีพฤติกรรมผิดปกตินะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเราสนับสนุนตามมาตรการที่แจ้งเตือนท่านจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆ แต่ผู้ที่ดำเนินการทั่วไปในส่วนของเรือแล้วตรวจพบว่ามีลักษณะผิดปกติต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับในการแจ้งเตือนกิจกรรมที่ผิดปกติของการเดินเรือให้กับกองทัพเรือได้รับทราบด้วย การดำเนินการจะมีการตรวจท่าเรือทั้ง 23 จังหวัดสุ่มตรวจเรือที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยเพราะฉะนั้นเรือที่เดินทางผ่านใกล้อาณาเขตพื้นที่ทะเลของกัมพูชาจะต้องแสดงตนซึ่งการแสดงตนไปเป็นเรือสัญชาติอื่น ผิดไปจากที่จดแจ้งหมายถึงว่าถ้าเดิมเป็นเรือสัญชาตินี้อยากจะข้ามน่านน้ำของไทยไปกัมพูชาก็เลยเปลี่ยน อันแบบนี้เนี่ยถือเป็นพฤติกรรมที่ละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพการผ่านแดนโดยสุจริตของรัฐชายฝั่ง ซึ่งเรือที่มีพฤติกรรมผิดปกติเหล่านี้ เราจะตรวจสอบอย่างเข้มงวด แล้วเตือนว่าถ้าหากไปลักลอบขนส่งน้ำมันให้กัมพูชา แล้วถ้าเกิดว่าท่านเป็นเรือของไทย ไปเอาธงของชาติอื่นมาติดเพื่อป้องกันการตรวจสอบท่านจะโดนดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดด้วยครับ
ในเรื่องของการบทการลงโทษในเรื่องของการ ลักลอบนะครับ นั้นเป็นการดำเนินการที่ผิดต่อกฎหมายในเรื่องของการนำเข้าและส่งออกนะครับซึ่งในกรณีที่มีการกำหนดมาตรการนะครับตามมติของสมช.นะครับที่ ให้กระทรวงกลาโหมและกระทรวงพาณิชย์กำหนดรายละเอียดของสินค้ารายการยุทธภัณฑ์เพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับด้านพลังงานนะครับรายละเอียดส่วนนี้ก็จะ ทำให้หน่วยของปฏิบัติต่างๆนั้นสามารถที่จะดำเนินการเอาผิดและนำไปสู่บทการลงโทษของ หน่วยงานภาครัฐตามกลไกของรัฐได้ครับ
เรือที่มีทิศทางจากประเทศที่ขายพลังงานในช่องแคบมะละกาทิศทางจากทะเลจีนใต้ที่เข้ากัมพูชามีแนวโน้มลดลงแล้วนะครับตอนนี้แต่ทางโฆษกศรชลท่านยืนยันว่าหลังจากมีมาตรการออกมาเนี่ยสถิติมันลดลงแต่หมายถึงว่าหายไปเลยไหมมันยังไม่หาย อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังมีเรือสองลำที่จับได้ว่าอาจจะมีการลักลอบขนน้ำมันไปให้กัมพูชาเนี่ยมันยังมีอยู่เหมือนกันแต่สถิติลดน้อยลงเท่ากับว่าส่วนใหญ่ผู้ประกอบการจะให้ความร่วมมือด้วยอันนี้คือส่วนของการยุติท่อน้ำเลี้ยงไปยังกัมพูชานะครับอย่างไรก็ตามณเวลานี้หลายพื้นที่ยังมีความไม่ปลอดภัยจึงจำเป็นต้องดูแลความสงบเรียบร้อยประชาชนที่ไปอยู่ในศูนย์พักพิงครับรอฟังคำสั่งจากหน่วยงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับอย่าเพิ่งออกจากศูนย์พักพิงในจุดที่อันตรายเราเข้าใจดีว่าหลายท่านไม่ได้กลับบ้านนานหลายวันแล้วแต่นี่คือมาตรการทางความปลอดภัยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์มีการประชุมเพื่อตรวจเข้มป้องกันผู้อพยพนะครับเพราะมีบางส่วนตอนนี้เนี่ยพยายามจะกลับเข้าไปยังบ้านเรือนของตัวเองหลังจากมีการยิงปะทะต่อเนื่องนะครับ โดยทางชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้ตรวจตราตามบ้านเรือนประชาชนที่รับผิดชอบป้องกันไม่ให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงที่อพยพไปอยู่ตามศูนย์พักพิงหรือบ้านญาติแอบกลับเข้าพื้นที่ก่อนจะมีประกาศจากทางอำเภอหรือจังหวัดพร้อมทั้งเน้นย้ำให้อาสาเฝ้าบ้านและสัตว์เลี้ยงอย่าอยู่ห่างหลุมหลบภัยถ้าเกิดกรณีปืนใหญ่ยิงเข้ามาต้องหลบที่บังเกอร์ทันที หนึ่งในชรบหมู่บ้านบอกว่าช่วงนี้ยังมีโดรนบินเหนือท้องฟ้าในพื้นที่หลายลำก็ได้แจ้งให้ทางอำเภอรับทราบและประสานให้ชาวบ้านที่อาสาเฝ้าบ้านนะฮะปิดไฟและหลบเข้าบังเกอร์เพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของกัมพูชาเข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านหลายวันแล้วก็อยากจะกลับบ้านแต่เพื่อความปลอดภัยก็ขอให้รอประกาศจากทางภาครัฐก่อนด้วย ประชาชนในพื้นที่นะครับอย่างคุณวสันต์อายุ 65 ปีบอกกับทีมข่าวว่าตนและภรรยานะฮะมีผู้หญิงอยู่ที่บ้านเนี่ยอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงแล้วตนเองอาสาเฝ้าบ้านเพราะมีสัตว์เลี้ยงดูแลการอยู่ในหมู่บ้านต้องระมัดระวังหากได้ยินเสียงปืนใหญ่ต้องรีบเข้าบังเกอร์ทันทีกลางคืนจะไม่เปิดไฟเพราะกลัวตกเป็นเป้าเนื่องจากกัมพูชานั้นมีโดรนพลีชีพอยากให้สถานการณ์สู้รบจบโดยเร็วเพราะชาวบ้านต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากขาดรายได้ไม่สามารถทำมาหากินได้ตนเองไม่ได้กรีดยางมาหลายสัปดาห์รายได้หายไปนับหมื่นแต่ภาระหนี้สินยังมีเหมือนเดิมเราพยายามจะสะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าในวินาทีที่มีการสู้รบนั้นหนี้สินของประชาชนไม่ได้ลดลงสิ่งนี้เป็นเสียงสะท้อนที่ต้องนำไปสู่หน่วยงานภาครัฐนะฮะสถาบันการเงินที่จะต้องออกมาตรการเพื่อดูแลประชาชนตามแนวชายแดนด้วย ผมดูประเด็นใหญ่วันนี้นะครับเนิน 350 แถวปราสาทตาควาย เราสามารถยึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้ก็จริง แต่พื้นที่ยุทธศาสตร์เนิน 350 ซึ่งเป็นจุดสูงคม ตอนนี้ไทยพยายามอย่างยิ่งเพื่อจะยึดครองพื้นที่ตรงนั้นให้ได้ แต่มีความยากลำบากครับ เพราะเหมือนเราเนี่ยเดินขึ้นภูเขา แต่ฝ่ายนู้นอยู่ด้านบน จุดของเราค่อนข้างเสียเปรียบ วันนี้มีการอธิบายในภาพรวมนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหม ท่านแถลงข่าวในวันนี้ แล้วก็บอกสถานการณ์กัมพูชาเปิดปะทะต่อเนื่องตลอดแนว ระดมยิงอาวุธสนับสนุนเข้าไปยังฝั่งไทย โดยเฉพาะพื้นที่ช่องอานม้าเราผลักดันประสบความสำเร็จแล้ว พื้นที่เนิน 350 บริเวณปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ทำให้กำลังพลตอนนี้เสียชีวิต 2 นายครับ เพราะกัมพูชายิงถล่ม แต่เรายังสามารถปกป้องพื้นที่ และมีปฏิบัติการที่มีนัยสำคัญ ด้านพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกชี้แจงเพิ่มเติมถึงความยากในการสถาปนาพื้นที่ความมั่นคงปราสาทตาควาย ด้วยสภาพพื้นที่การรบที่มีความยากลำบาก เนื่องจากมีพื้นที่สูง เนิน 350 ที่ทหารกัมพูชายึดเอาไว้ก่อนหน้านี้ และทำเป็นที่มั่นแข็งแรง การที่ทหารไทยจะยึดปราสาทตาควายได้นั้น เนิน 350 เป็นยุทธภูมิสำคัญ ตอนนี้บริเวณดังกล่าวสู้รบอย่างหนัก เป็นพื้นที่ช่วงชิงอยู่ระหว่างปฏิบัติการ ทหารสละชีพไป2นายตามที่เป็นข่าว ส่วนการนำร่างทหารสละชีพออกจากพื้นที่ กองทัพภาคที่ 2กำลังตรวจสอบ และต้องเรียนว่าด้วยความยากลำบากของสถานการณ์การรบ ตอนนี้ยังไม่จบฮะ เนิน 350 ยังไม่จบ กำลังเข้มข้น พร้อมปฏิเสธกรณีทหารไทยถูกจับกุมว่าไม่มีการได้รับเข้ามาในเรื่องนี้ แต่ที่การรบมันยืดเยื้อ ก็เพราะเราต้องทำเพื่อป้องกันตนเอง บนพื้นฐานของการโจมตีเข้ามาด้วยครับ
ก็เรื่องของความยืดเยื้อนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่เราทำทั้งหมดเนี่ยคือการป้องกันตนเองเป็นพื้นฐานนะครับ จากการโจมตีเข้ามานะครับ เราไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะ รุกเข้าไปหรือจะไปยึดดินแดนอะไรไม่ใช่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการยืดเยื้อเนี่ยถ้าทางกัมพูชายังมีการโจมตีเข้ามาอยู่ เราต้องป้องกันตนเองนะครับเขาโจมตีมาเราต้องป้องกันตนเอง การป้องกันตนเองนั้นเนี่ยก็ต้อง เรียนว่ามีทั้งหลายรูปแบบนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่เราต้องยึดพื้นที่คืน ซึ่งเป็นพื้นที่ไทยนะครับ ไม่ใช่ไปรุกรานดินแดน เพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยหลาย ๆ จุดทำให้ฝ่ายกัมพูชาได้เปรียบในการเข้ามาโจมตี ไม่เพียงแต่ทหารนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต ประชาชนพลเรือนก็มีได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขายังโจมตีเข้ามาอยู่เราต้องป้องกันตนเองครับ
ส่วนขีปนาวุธที่ยึดได้ก็นำมาใช้ประโยชน์ของเราส่วนรายละเอียดเชื่อว่าต้องทำให้เป็นประโยชน์อย่างถึงที่สุดนะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมบริเวณเนิน350นั้นเป็นยุทธภูมิที่มีการสู้รบดุเดือดและอย่างที่เล่าไปนะครับมีกำลังพล2นายสละชีพบริเวณนี้ ได้แก่จ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสาสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่23นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังไม่สามารถนำร่างออกจากพื้นที่ได้เนื่องจากการปะทะมีมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปัจจุบันครับยอดรวมทหารที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนครั้งนี้เพิ่มเป็น19นายแล้วนะครับตามรายนามและรูปภาพที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ ขอสดุดีเหล่าทหารกล้าที่สละชีพเพื่อรักษาชาติไทย ขณะเดียวกันวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านเลขที่73ตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบ้านของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนก็คือจ่าเริงที่เสียสละชีวิตในสมรภูมิเนิน350ที่ตาควาย ไปที่บ้านครอบครัวเริ่มกางเต็นท์จัดเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานศพบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ มารดาของจ่าเริงนางอุ่นคลังประโคนอายุ79ปีเปิดเผยทั้งน้ำตา ระหว่างเกิดการสู้รบลูกชายเป็นห่วงความปลอดภัยของแม่ ขอให้ไปพักอยู่ที่วัดและบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาหาไวๆแต่สถานการณ์ยืดเยื้อทวีความรุนแรงจนกระทั่งได้รับข่าวร้ายว่าลูกชายจากไป แม่หัวใจแตกสลายแต่ผู้เป็นแม่กล่าวด้วยความภาคภูมิใจเสียใจมากแต่ก็ภูมิใจที่ลูกได้ทำหน้าที่ทหารปกป้องผืนแผ่นดินไทยแม้ในนาทีสุดท้ายของชีวิต ส่วนพี่สาวคุณชงโคครับอายุ48ปี
แต่เขาไม่ได้คัดเลือกที่จะไปอยู่ชายแดนใต้
บอกว่าน้องชายสมัครเป็นทหารด้วยความสมัครใจไม่ได้ถูกเกณฑ์ไป ตั้งใจอยากรับใช้ชาติในพื้นที่เสี่ยงเช่นภาคใต้
แล้วพอเปลี่ยนเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่า สมใจที่ผมได้ตั้งใจเอาไว้แล้วพี่
แม้ไม่ถูกส่งไปตามความตั้งใจแต่น้องชายก็ภูมิใจที่ได้เข้ารบ
สิ่งที่ผมได้ทำตอบแทนคุณแผ่นดิน
ในชายแดนกัมพูชา พี่สาวได้เปิดเผยคำพูดสุดท้ายที่ได้คุยกับน้องชาย
แม่ภูมิใจนะ
ที่บอกว่าผมทำสำเร็จแล้ว
ว่าน้องเรา ข้อความสุดท้าย ว่าเขาสามารถ เอาเขาตาควายได้ แล้วเขาบอกว่าผมทำได้แล้วเพราะว่าเขาอยู่แนวหน้า กับลูกน้องเขาที่เสียไปด้วยกันเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าผมทำสำเร็จแล้วเป้าหมายต่อไปคือ350ซึ่งมันจะรุนแรงกว่านี้อีก น้องบอกว่ามันรุนแรงมากกว่าเขาที่เราเห็น
ครั้งนี้ถือว่าน้องชายทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ที่สุดและปิดท้ายด้วยน้ำตาว่าการสูญเสียครั้งนี้อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายไม่อยากให้มีศพใครเพิ่มอีกความสูญเสียแบบนี้ไม่มีอะไรชดเชยได้สภาพจิตใจครอบครัวแย่มากและขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวจ่าสำเริงด้วยนะครับขณะเดียวกันมารดาของพลทหารพานุพัฒน์เสาสาครับซึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้เช่นเดียวกัน เมื่อมารดาของพลทหารภานุพัฒน์ทราบข่าวต้องหามตัวเข้าโรงพยาบาลวังหินเลยนะครับเพราะเกิดอาการช็อก ส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแต่ขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว คุณพิษศินีซึ่งเป็นมารดาบอกว่าตัวเองมีลูก3คนพลทหารภานุพัฒน์เป็นลูกชายคนโตสมัครเป็นทหารผ่านระบบออนไลน์ตอนอายุ 18 ปกติลูกชายจะโทรศัพท์มาหาแม่ทุกวันแต่ครั้งนี้ขาดการติดต่อไปนานถึง2วัน ล่าสุดที่ได้พูดคุยกันลูกบอกว่าหลังจากนี้จะรบกันอย่างหนักนะ แม่ก็พูดกับลูกเสมอว่า ขอให้ดูแลความปลอดภัย ลูกก็ตอบกลับมาว่าแม่ต้องเผื่อใจไว้ด้วยถ้าลูกเป็นอะไรไปไม่ต้อง กังวลและแม่ต้องเข้มแข็งความฝันของพลทหารภานุพัฒน์ คุณแม่บอกว่าอยากเป็นทหารและเรียนต่อเพื่อให้มียศตำแหน่งที่สูงขึ้นและจะเป็นเสาหลักของครอบครัว พลทหารภานุพัฒน์เคยบอกกับแม่ว่าจะขอรบเพื่อทวงคืนปราสาทตาควายให้คนไทย ตนรู้สึกว่าสิ่งที่ลูกฝันเป็นลางร้ายแต่ไม่กล้าบอก บอกได้เพียงแค่ว่าหากกลับบ้าน และอยากกลับเมื่อไหร่บอกแม่ได้เสมอลูกชายตอบกลับไป ว่ากลับไม่ได้หรอกผมรักชาติและขอสู้รบเพื่อชาติหากต้องตายก็ขอตายอย่างภาคภูมิใจ นี่คือหลังจากการสละชีวิตของสองนายทหารนะครับที่เข้าสู่การสู้รบในวันที่ 10 วันนี้นะครับอย่างไรก็ตามเนิน 350 เป็นยุทธภูมิสำคัญวันนี้นายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของกองทัพว่าจะสามารถยึดเนิน 350 ที่ปราสาทตาควายเอาไว้ได้นะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์วันนี้ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันที่ 10 นะครับกำลังพล2นายที่เสียชีวิตที่ผมเล่าไป ขณะนี้เนี่ย ยังไม่สามารถนำร่างกำลังพลออกมาได้นะครับ นายกรัฐมนตรีบอกผมได้รับรายงานอยู่และยืนยันว่าเราทำงานอย่างเต็มที่ทุกความสามารถสาเหตุการเสียชีวิตขอให้กองทัพเป็นผู้ชี้แจง ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าการตอบโต้ของกัมพูชาตอนนี้น้อยลงแสดงว่าใกล้จะเผด็จศึกได้แล้วใช่หรือไม่ นายกบอกว่าเรากำลังมีการปะทะเกิดขึ้นและเป็นหลักยุทธการของกองทัพจึงขอไม่ลงรายละเอียดตนก็หวังตลอดเวลาว่าจะให้สถานการณ์จบลงเร็วๆและเกิดผลอย่างดีที่สุด ส่วนไทยจะสามารถยึดเนิน 350 บริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ได้หรือไม่นั้นนายกก็ตอบกลับมาว่าต้องได้สิ ผู้สื่อข่าวถามต่อนะครับหากสถานการณ์ที่ช่องอานม้าอุบลราชธานีตอนนี้ที่บอกว่ายึดเบ็ดเสร็จ ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร นายกย้ำว่าเป็นเรื่องของกองทัพ ผู้เชี่ยวชาญเขาต้องมาชี้แจง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงความเป็นความตายของพี่น้อง ส่วนสถานการณ์ณเวลานี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่กัมพูชาต้องยอมเจรจา นายกก็ตอบคำถามว่าหากกัมพูชาใช้สติก็ควรจะเป็นแบบนั้นหมายความว่าถ้ายังพอเหลือสติอยู่บ้างก็ขอให้รีบร้องขอการเจรจา ขณะที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่พูดเมื่อวานนี้ว่าขอเวลาอีกไม่นาน นายกรัฐมนตรีก็กล่าวเสริมว่าท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมท่านเป็นทหาร สื่อน่าจะได้คำตอบจากท่านแล้วส่วนจะสามารถยุติได้ก่อนสิ้นปีหรือไม่นายกย้ำว่าท่านก็ได้คำตอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปแล้ว เพราะฉะนั้นณเวลานี้ในฐานะผู้นำประเทศแม้จะเป็นรัฐบาลรักษาการนายกรัฐมนตรีอนุทินก็ยังไม่สามารถตอบคำถามได้นะครับว่าจะจบหรือสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ในส่วนของพื้นที่ปราสาทตาควายนั้นกัมพูชายังคงเผยแพร่เฟคนิวส์ต่อเนื่องว่าไทยยังไม่สามารถยึดได้และเป็นฝ่ายตัวเองที่ยึดครองพื้นที่นั้นไว้ได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ล่าสุดทางกองทัพภาคที่2เปิดเผยคลิปของทหารที่อยู่ในปราสาทตาควายนี่เป็นภาพสำคัญที่จะได้เห็นกันชัดๆว่าทหารไทยไปอยู่ตรงนั้นจริงๆลองไปดูคลิปวิดีโอที่ทหารถ่ายเอาไว้พร้อมกันครับ เมื่อเห็นชัดๆแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าทางสื่อของกัมพูชาจะบอกว่าเราใช้ AI อีกหรือไม่นะครับนี่คือภาพที่ทหารไทยสามารถเข้าถึงตัวปราสาทตาควายซึ่งไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะโดยรอบนั้นเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดกว่าจะเข้าไปได้ต้องทำการกู้ระเบิดก่อนจึงทำให้ปฏิบัติการนั้นดำเนินไปได้อาจจะไม่ทันใจประชาชน พอพูดถึงปราสาทตาควายคุณผู้ชมกัมพูชายังประนามไทยไม่เลิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กัมพูชา ดร.เฟืองสกุณาออกมาประนามอย่างรุนแรงต่อฝ่ายไทยอ้างว่าไทยทำลายปราสาทโบราณ หลังมีรายงานว่าปราสาทตาควายซึ่งกัมพูชาระบุว่าเป็นเขตมรดกของตนได้รับความเสียหายจากการยิงปืนใหญ่ของฝ่ายไทยเมื่อ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้โครงสร้างได้รับความเสียหายแล้วอ้างว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นแม้กัมพูชาร้องขอไปยังไทยหลายครั้งให้ละเว้นการโจมตีปราสาทแต่ก็ไม่เป็นผล รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กัมพูชาถึงขั้นสาปแช่งผ่านสาธารณะ แล้วยกคำสาปแช่งของเขมรขึ้นมาแปลเป็นไทยว่า ผู้ใดที่ทำลายปราสาทจะต้องทนทุกข์ทรมานในนรก32ชั้นตราบจนถึงวันสิ้นสุริยันจันทรานี่ดร.เฟืองสกุณารัฐมนตรีวัฒนธรรมของเขมร ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของไทย คุณซาบิดาไทยเศรษฐ์วันนี้ให้สัมภาษณ์นะครับแนวทางในการบูรณะ โบราณสถานซึ่งก็คือปราสาทตาควายแต่ยืนยันก่อน ว่าไทยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มโจมตี เราดำเนินการตามหลักป้องกันตัวตามหลักสากลนะครับ สาเหตุที่มีการถูกทำลายเนี่ยเรายังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าการปะทะก่อนหน้านี้เนี่ยโดนทำลายไปแล้วหรือเปล่า ทุกคนทราบดีว่าโบราณสถานนี้กัมพูชาใช้เป็นบังเกอร์ ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหาร แต่เรายืนยันว่าจะทำโบราณสถานให้เป็นโบราณสถานจริงๆที่จะต้องมีการบูรณะซ่อมแซมแต่จนถึงขณะนี้กรมศิลปากรยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้นะครับ ก่อนจะบอกว่าจนถึงตอนนี้เรามาพูดกันที่ปลายเหตุจนลืมกันไปแล้วหรือไม่ว่าต้นเหตุของการที่ปราสาทตาควายต้องเสียหายเป็นเพราะอะไร ซึ่งกัมพูชาใช้จุดนั้นเพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารจนทำให้ไทยต้องป้องกันตัวและปกป้องอธิปไตยของไทย ยืนยันจะใช้ทุกเวทีเพื่อตอบโต้ด้วยเหตุผลและถ้อยแถลงครับ
เบื้องต้นเนี่ยทางกรมศิลปากรยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ไปเพื่อทำการสำรวจได้นะคะแต่ว่า ในเรื่องของเทคนิคการซ่อมแซมไม่ได้มีความซับซ้อนซึ่งทางกรมศิลปากรเองก็มีศักยภาพพอนะคะในการที่จะเข้าไปบูรณะซ่อมแซมและคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานค่ะในการซ่อมแซมค่ะค่ะก็ต้องรอในเรื่องของฝ่ายความมั่นคงให้ความยืนยันนะคะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปสำรวจแล้วก็สามารถที่จะบูรณะได้ค่ะก็ถึงจะเข้าไปสำรวจ
เงื่อนไขสำคัญตอนนี้นะครับถ้าเราจะพูดถึงการหยุดยิงประเด็นแรกก็คือไทยจะไม่เป็นฝ่ายที่จะยุติการหยุดยิงก่อนนะครับขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นฝ่ายเริ่มและเป็นฝ่ายรุกรานจำเป็นที่จะต้องแสดงตนอย่างชัดเจนและมีความจริงใจว่าจะหยุดยิงวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้วก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกครั้งว่ากัมพูชาต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนื่องจากไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่มก่อนถ้าเขาพร้อมจะคุยอย่างจริงจังในเรื่องการหยุดยิงเขาก็ต้องเป็นคนเริ่มครับ
ผมคิดว่าเราก็ทำในส่วนที่ปกป้องอธิปไตยของเรา ก็หวังว่าถึงจุดหนึ่งนะครับเขาก็พร้อมที่จะคุยกันอย่างจริงจังในเรื่องของการหยุดยิง แต่เขาต้องเป็นคนเริ่มก่อนนะครับเพราะเขาเป็นคนเหตุการณ์นี้เขาก็เป็นคนเริ่มก่อนนะครับอย่าลืมนะครับประเทศเขาเนี่ย เสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันไม่เหมือนประเทศไทยนะครับการตรวจสอบก็ไม่เหมือนประเทศไทยครับขอบคุณ